ยะตัทธิตกันต่ออัพยตัทธิตมีปัจจัยกี่ตัว
สองตัว
มีปัจจัยสองตัว
สองตัวคือ
หาถัง
หาถัง
หาถังอันนี้เราก็ใช้แทนปการศัพท์ก็
นะ
ลงหลังสรรพนาม สรุปแล้วก็เป็นอัพยศัพท์คือแจกวิภัตไม่ได้มันยังเรียกว่าอัพยตัทธิต
ประการ
โดยมากที่เราเอาไปใช้งานจริงๆมันก็จะลงกับพวกสรรพนามประมาณ4ตัวนี้ก็คือ ยะตะกิงและอิมะ จริงๆแล้วมันลงได้หลังสรรพนามได้ทุกตัวแหละแต่ว่าที่เราเห็นมันจริงอ่ะก็มีอยู่ประมาณ4ตัวเนี้ย ในรูปวิเคราะห์ไปออกสำเนียงวิภัตใดทั้งสรรพนามทั้งประการศัพท์ ก็ให้แยกออกมาประกอบด้วยวิภัตนั้นให้ตรงๆกันแต่ว่าบทสำเร็จมันก็มีแค่ถาถังเท่านั้น ตัวอย่างเช่นเราใช้ถาลงหลังยะ
โย
เวลาสำเร็จมันก็สำเร็จเป็นยถาทุกคำแต่ว่ามันแปลได้ทุกวิภัตเลยแต่ว่าถ้าออกในสนามหลวง ไอตัวสีเหลืองคือคำตอบที่ต้องเอาไปตอบ ไอตัวสีเขียวนี่คือแค่เรียนให้รู้เท่านั้นว่ามันเป็นได้ทุกวิภัต
เยนะปการเรนะ
เยนะปการเรนะยถา
ขอ
โดยประการใด เห็นไหมเวลาใช้งานก็แปลว่าโดยประการใดก็เป็นประการถะ หรือถ้าใช้เป็นนิบาต บอกอุปมาอุปไมยก็เป็น ฉันใด
ได้
ประมาณนั้น ฉะนั้นเป็นได้ทุกวิภัตประกอบโย เอาไปประกอบยะกับปการะให้ตรงวิภัตกันโยปการโรยถาอันว่าประการใดยังปการังยถาซึ่งประการใดเยนะปการะนะยถาโดยประการใดคือประกอบมาให้ถึงจนสัตตมีภัตแต่เวลาใช้งานหรือเอาไปตอบ เอารูปวิเคราะห์นี้เท่านั้น อย่าได้ตอบวิภัตอื่น โอเคนะเยนะปการะนะยถาโดยประการใดถ้าลงหลัง ตะก็จะเป็นตถาตัวนี้ โดยประการนั้น
อ๋อ
ก็เป็นวิภัตใดก็ประกอบเป็นวิภัตนั้นตะก็เป็นโสเพราะประการะมันปรุงลิงอ่ะ
อ่า
ก็เป็นโสปกาโลก็เป็นตถาอันประการนั้น หรือที่เราเคยแปลกันตถาอันว่าอย่างนั้น ก็เหมือนกันคือ มันสามารถเป็นตัวประธานได้ตถาเห็นไหม แต่ว่าเวลาออกใน ข้อที่7ของบาลีสนามหลวงบาลีไวยากรณ์ตถาลงปัจจัยอะไรในตัทธิตไหนวิเคราะห์มาด้วย ก็ลงถาปัจจัยในอัพยตัทธิตก็เยนะปการเรนะตถา โดยประการนั้น โอเคนะ
ยีนะ เค
เตนะปการเรนะเตนะปการเรนะผมอาจจะพูดผิดไปเตนะปการเรนะตถาโดยประการนั้น
อืม
เตนะ
อืม
ไม่มีใครทักท้วงอีกนะ
ก็
แปลว่ามีตั้งใจอยู่องค์เดียวเนี่ย ต่อมาลงหลัง สัพพะก็เป็นสัพพถา
เออ
สัพพถา
ในเรื่อง
สัพเพนะปการเรนะสัพพถา
สัพพถา
ก็โดยประการทั้งปวงชื่อว่าสัพพถา ก็เป็นได้ทวิภัตเหมือนกันแต่ว่าเวลาใช้งานก็เอาตัวนี้ออกมาก็เอาตัวนี้เป็นคำตอบถาปัจจัยใน อัพยตัทธิตสัพเพนะปการินะสัพพถา ลงหลังอิมาสัพ ก็ใช้ตัวนี้ อิมินาปการินะอิมาสัพก็ประกอบเป็นปุงลิงที่เป็นตริยพัฒน์ก็เป็นอิมินาปการินะอิถังโดยประการนี้ชื่อว่าอิถัง
ยังลังอิมิ
อันนี้ก็มีอยู่ในเรื่องไหนในเรื่องของรูปนันทา ตรงใต้ล่างคาถามีตัวนี้ใช้งานอยู่ แต่ก็นอกนั้นก็ไม่เคยใช้มากนะ แล้วก็อีกตัวสุดท้ายลงกับกิ่งแล้วก็แปลงกิ่งเป็นกะ ฉะนั้น กะก็ต้องประกอบเป็นปุงลิงก็ได้ทุกวิภัตแต่ว่าที่ยมใช้งานก็มีสองวิภัต
สาสมาส
กังปะการังกระถัง ซึ่งปะการัยชื่อว่ากระถังหรือเกนะปะการินะกระถังโดยประการัยชื่อว่ากระถัง แต่เวลาไปตอบก็คือเอาตัวตยพัฒน์ตัวนี้ไปตอบ ก็จบจากนั้นก็สรุป
เอ้า
อย่างอีกนิดนึง ตัทธิตนามจะมีอยู่3ตัทธิตก็คือโคตรตัทธิต
สมณะ
สมรทิตและก็ภาวะตัทธิตนอกนั้นเป็น ตัทธิตคุณ ส่วนที่ไม่สามารถจะวิภัตได้ก็มีอยู่2ตัทธิตคือวิภาคตัทธิต กับอัปยตัทธิตเมื่อกี้นี้คือเวลาแปลน่ะจะแปลอยู่ในรูปของตติยพัฒน์คือแปลว่าโดย แต่มัน ถึงจะออกรูปตติยพัฒน์แต่ว่ามันก็ไปแจกวิภัตอื่นไม่ได้
อะไรคืออะไรอ่ะ
อลิงคือ ไม่จัดเป็นลิงไง
ไม่มีเพศ
ไม่มีเพศเพราะว่ามันไม่ได้แจกวิภัตอะไรเลย ก็อยู่ในรูปของเช่นทาโส กับสัมปถาเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ยถาเมื่อกี้เนี่ยแจกวิภัตไม่ได้ หน้าปัจจัยมีอยู่ในตัทธิตไหนบ้าง
ตามปัจจัย โพธ โพธแต่อาทิตย์
สมาธิ
สมัยอาทิตย์
อยู่ในโครตัทธิต ถ้าตอบครบ15อาทิตย์แล้วก็ทำปัญหากันเลยนะ
แล้วก็สันทศาสตร์อาทิตย์
มีอยู่ไหนบ้าง ในโครตัทธิต
สมัยอาทิตย์
สมตัทธิต
สันทศาสตร์อาทิตย์
ตทัสสัตติตัทธิต อะไรอีก
ภาวะ
ภาวะตัทธิต หายไปตัทธิตหนึ่ง
ไม่ใช่อาทิตย์ไม่ใช่
ราคาทิตัทธิต
ราคาที่อาทิตย์
นิกะปัจจัยมีอยู่ในตัทธิตไหนบ้าง
ว้าว
มีในสองตัทธิต
รัตยา
ตรัตยาทิตัทธิต
ชาตายา
เอาสิมีในสองมี
ภาวะอาทิตย์
ภาวะตัทธิตที่ไหนแล้วภาวะตัทธิต
โคตรอาทิตย์
ฮะ
โคตร
โคตตัทธิต
เออ
อิยะปัจจัยมีอยู่ในสองตัทธิตมีตัทธิตใดบ้าง
ชาตา
ชาตาตัทธิต
แล้วท่านอาทิตย์ ไม่ใช่เหรอ
อะไร
เศรษฐะกัน เศรษฐะ
ชาตาตัทธิตและเสรทิต
โอ้โห ไม่ใช่เหรอ
ดูไง
กนปัจจัยมีอยู่ในสองตัทธิตคืออะไรบ้าง
ภาวะอาทิตย์ภาวะอาทิตย์
อารุ
ภาวะตัทธิตเมื่อกี้หนึ่ง
แล้วก็
สมุหะ
สวัสดิอาทิตย์
สมุตทิตโอเคตาปัจจัยมีอยู่ในสองตัทธิต
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยคือ
สภาวะ
ได้หมดเลย
สมาธิและภาวะตัทธิตอีปัจจัยมีอยู่ใน
สัตว์อาทิตย์
ตัทธิตไหนบ้าง
สัตว์อาทิตย์
ตัทธิสอดทิต
บัวไม่ได้ตอบเลย
อะไรไม่ใช่ไปรับสังฆทาน
อะไรอีก
ปูรณอาทิตย์
ไม่ทัน เอาเร็วอีก2 นาทีเร็ว
แล้วก็ปูรณตัทธิต
โอเค
เอาใหม่
เดี๋ยวไปรับสังฆทานไม่ทัน
ข้ออาทิตย์เดี๋ยวจบแล้วข้ออาทิตย์มีปัจจัย8ตัวมีอะไรบ้าง
นะนาย
นะนายนะนานะนายะนินิกะนวะเนระตรัตยามีหนึ่งคือ
ยนิกา
ช่วยกันด้วยช่วยกัน
นิกา
นิกาปัจจัยราคาอาทิตย์
นะ
นะปัจจัยชาตาทิฏฐิต
อิมะ
อิมะอิยะกิยะ สมุตทิต
เอ้ย
ตนานาตาฐานตทิต
ยะ
อิยะปัจจัยแต่มีอายะด้วยพรตทิต
อารุ
อารุเหรออารุปัจจัยเสตทิต
อารุ
ตละ
ตระ
ละ
ตมะ
นะ
อิยะอิทะ แล้วก็ยิสกะตทัสสตทิตมี9ตัว
วี
วีสสีกะ
นะ
วีสสีอิกะอิระวันตุมันตุนะ และปกติตทิต
ยะ
ก็มี มยะสังขยาตทิต
กะ
กะปูรณตทิต
มยะ
ติยะตถะมะอี
ไอติยะ ไอติยะทำไมอยู่
วิภาคตทิต
ทาโส
อาโส
ถาโส รวมออกมาตทิตกับนิ สิตตทิตก็เป็น15มีอะไรบ้างตัวนี้
มี
ตตะ
วิยตะ
อิอะไรดี อิอิตตะ ส่วนนิสตตทิตก็มีอยู่หนึ่งตัวคือ
ละ
ละ
ละแล้ว
เดี๋ยววันนี้เราเอา เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันจะค่อยเสริมอีกนิดนึง โอเคนะครับเดี๋ยวทำปัญหากันก่อน
ทำไมยากจังเลย
ไม่ยากหรอกมีอีกนิดนึง ภาวะอาทิตย์มี6ตัวคืออะไรก่อนจะจบ
อ่า
ตตะ
นยะ
ตตะนยะ
ตตะนยะ
ตนะตานะกนะสุดท้ายอภิยตทิต
ขาถัง
ถา
ถัง
ถาถัง โอเคเดี๋ยวเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยเสริมในโอกาสหน้า
เดี๋ยวตาย
ครับ จบตัทธิตแล้วครับ